อ้าว บ่ได้อีหลีเว้ย FC คอนเทนต์นี่บ่แตกล้านก็ให้มันฮู้ไป แทนแทนแทน แทนแทนแทน FC เคยเล่นบ่ เคยเห็นบ่ มีตัวประกอบหลายอย่าง คลิปนี้บ่แตกล้านก็ให้มันฮู้ไป ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เด้อ FC เด้อ FC เคยเล่นบ่ ไผเคยเล่นบ่ ทักทายกันเข้ามา โอ้ โอ้ บ่ใช่ บ่ใช่ แต่บ่ใช่ บ่แม่นแนว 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 คลิปนี้บ่แตกล้านก็ให้มันฮู้ไป แทนแทนแทน แทนแทนแทน เจี้ยเหลื่อมมันก็ต้องควบคู่กับอันนี้ เจี้ยเหลื่อมต้องควบคู่กับอันนี้ บ่แม่น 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 FC เคยเล่นบ่ FC เคยเห็นบ่ นี่ บ่แม่น อะไรนี่ จวด กับไฟจวด นี่ เฮ็ดบั้งไฟล้าน FC บ่ต้องตื่นตกมกใจ เฮ็ดบั้งไฟล้าน เคยเห็นบ่ เคยเล่นบ่ เคยเล่นกันไหม เคยเล่นกันไหม ลูกใหญ่ๆ ลูกหัวโปๆ มันจังขี้มาดหลาย เฮ็ดบั้งไฟล้านจิ๋ว เคยเฮ็ดแต่ซับดอกแก๊บบ่ คลิปนี้ไม่แตกล้านก็ให้มันฮู้รู้กันไป เคยเล่นบ่ เคยเล่นบ่ ไผเคยเล่นบ่ ตะกี้ได้กับไฟจวด บ่ได้เฮ็ดหยังแหละ บ่ได้เฮ็ดหยัง เบิดย้อนอันนี้แหละ ฝากไปถึง FC ทางหนองบัวทาเด้อ หลายๆ ท่าน เพราะว่าลูกกับไฟจวดนี่เบิดย้อนหยัง บ่ได้เบิดย้อนหยัง เบิดย้อนสูบ เฮ้ย บ่แม่น เบิดบ่อนจูดบั้งไฟล้าน ອ້າວ ເບິດແລ້ວ. ໄດ້ຈັກລູກບາດນີ້? ສອງ ສີ່ ຫົກ ແປດ ເກົ້າລູກ. ໂອ້ຍ ບັ້ງໄຟກໍໄດ້ຊ່ຳນີ້. เคยเล่นกันไหม สมัยตอนเป็นเด็กเขาเล่นกันยังไง FC ໜອງບົວທາຮູ້ດີ. ລູກກັບໄຟ ບໍ່ໄດ້ເບິດເງິນຫຍັງກັບໄຟຈວດ ມີແຕ່ຫຼິ້ນ.
ປ້າຊິເຮັດຫຍັງປ້າ?
ຢ່າປາກ ງຽບ ดูเฉยๆ
ປ້າຊິເຮັດຫຍັງນະ? ໄປໜັງ ໄປໜັງ.
ເອີ ຫຍັງກະຢ່າ.
ໄປໜັງ. ປ້າຊິເຮັດຜູ້ນ້ອຍບໍ? ໄປໜັງ.
ຢ່າປາກ ຢ່າປາກ ກູຈະຕັດຄລິບອອກແລ້ວ.
ໄປໜັງ.
ຫົກ ເກົ້າ ແລ້ວຕິດຕາມຊົມນຳກັນຕໍ່ໄປ. ໂອເຄ ດຽວຈະຈູດໃຫ້ດູ.